พบกับพี่เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่โมมาอยู่ในเกม Toca Life World นะคะ วันนี้ <coughs> เราจะไม่ได้มาตกแต่งบ้าน เราจะมา รีวิวบ้านกันนะคะ มาดูกันเลยอ่ะ นี่ตัวพี่เองนะที่ขยับนี่โอเค ตรงนี้จะเป็นส่วนหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นที่มากดอาหารได้เมื่อไหร่อาหารหมดนะโอเคเลยเข้ามาเปิดประตู โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีกล้องวงจรปิดเปิดทีวีได้นะ อ่า โอเค แล้วก็เดินมา จะมีลิฟต์นะคะ มีชั้นหนึ่งชั้นสองนะ แต่ค่อยกดก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอิ่มที่ทำการบ้านนะ เป็นโถงทางเดินใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนเล็กๆ เอาไว้เล่น ตรงนี้ก็เป็นแทมโพลีน ตรงนี้ก็จะเป็นเอิ่มชิงช้า นี่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลูกบอลเหรอ ใช่ไหมเป็นลูกบอลเอิ่มเขาเรียกว่ายังไงเรียกไม่ถูก เป็นลูกบอลโยคะนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ ตรงนี้เป็นห้องนอนแขกนะคะ เปิด เปิดได้ เปิดไฟได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขึ้นชั้นสองกันไหม ขึ้นชั้นสองกันเลยไหม ขึ้นสองกันเลยนะทุกคนมา ไป อาจจะมีเสียงเคี้ยวอะไรด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังกิน เอ่อ เรียกว่าอะไร องุ่นอยู่นะคะ อ่า ถึงแล้ว อืม ทางนี้ก่อนก็แล้วกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสไลเดอร์ แล้วนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวไปหยิบของก่อน เดี๋ยวไปหยิบไมค์ก่อน โอเคมาแล้ว ขออภัยนะคะที่ให้เรานาน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำ แล้วก็จะเป็นบ้านนะคะไปได้ไหม อืม อันนี้เข้าไปได้ <laughs> แล้วก็สามารถปีนบันไดขึ้นไป ตุ๊ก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  ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ ก็สไลเดอร์ลงมา นี่ก็จะเป็นสระน้ำ นะคะ ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นเตาปิ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นเด็กเสิร์ฟนั่งอยู่ตรงนี้ เฮ้ย อุ๊ย มงกุฎหลุด ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็จะมีเครื่อง ทำความสะอาดอยู่โอ้ยทำไมกดไม่ได้เนาะ อืมเครื่องพังเหรอไม่เป็นไร ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ตู้เก็บของนะ แล้วก็ไมโครเวฟนะมีขนมอยู่ข้างบนด้วย โอเคเครื่องดูดฝุ่นทำไมนะตรงนี้ก็จะเป็นพวกของทำความสะอาดนะคะ เออปิดไม่ได้ ไม่เป็นไร ปิดได้ไหม เออโอเคได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปนะข้างบน ตรงนี้เป็นเตา ตรงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเอ่ออีกส่วนหนึ่งนะคะ มาห้องนอนกันนี่ห้องนอนเราเอง ชึบทำไมเรานอนไม่ได้อ๋อเราโดนตุ๊กตาแย่งนอนอยู่ โอเคได้แล้ว เนาะ อืมติดตุ๊กตาด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องแต่งหน้านะคะ เปิดลิ้นชักได้ มีเอ่อตู้เซฟ ด้วยนะคะ เอิ่มปิดตู้เซฟไม่ได้โอเค อ่ะ เดี๋ยวนี่คือตู้เสื้อผ้าเปิดได้ปิดได้ ชื่อชื่อแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนเรานะชื่อยาย่าเขามีช่องชื่อว่ามินิยาย่านะคะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วย แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นทำเป็นห้องแมวนะคะน่ารักมากเลยน้องแมวสามตัวนี้ไม่ใช่ตัวน้องแมวตัวข้างล่างนี้นะไม่ใช่นะที่ขยับอยู่ ไม่ใช่นะคะเป็นเป็นหมอนเนาะ เอ้าหายเอาอยู่นี่ ตัวสี สีแดงนะคะชื่อ ชื่ออะไรนะให้ทุกคนตั้งไหม ให้ทุกคนตั้งไหม แล้วก็ตัวสีเทาเนี่ย ชื่อชื่ออะไรดี อ่ามงกุฎแล้วเนี่ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราค่อยบอกชื่อดีกว่าเรารู้ชื่อนะเราจะไม่บอกก่อน โอเคตรงนี้ก็จะเป็น ของเก็บนะคะเป็น ของน้องแมวเนาะ แล้วก็จะมีตู้เย็นเก็บนม เป็นแมวตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มีที่ผสมพยาบาลอะไรพวกนี้ ต่างๆแล้วก็มีโคมไฟเปิดเปิดปิดไฟได้ด้วย มีอาหารให้กดได้ มีถังขยะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนชุดเป็นชุดนางเงือกให้ดูก่อน เรามีชุดนางเงือกด้วยเห็นไหมอยู่ในเห็นนี่เดี๋ยวเราอีกชุดสีม่วงมาอันนี้ สวยชิปี้ อืมสวยแหละ เราคือจะเดินไม่ง่ายแล้วก็ตั้งหน้าตัวเองไป เดินกระตึงกระตึง กระโดดตึงตึงตึง กระโดดตุ๊ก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  กระโดดเร็วมากเลยทุกคน ตึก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 อุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ขอขอโทษนะคะเมื่อกี้เผลอไปกดตรงเป็นเก้าอี้ข้างบนนะ เอาไว้สร้างบ้านแล้วก็กระโดดไป ดู เล่นน้ำได้ตึง เล่นน้ำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> ถ้าเดินจะลำบากมากเลยอ่ะ อืม เออ ใส่มงกุฎชั้น เอิ่ม เก็บ ชุดในหีบนี้ก่อน โอเคชุดนี้แหละ หรือว่าจะให้เราใส่ชุดชุดนี้ ทำไมชุดผู้ชายนะ โอเคเก็บก่อน ไม่ได้ละใส่ชุดนี้ก็ได้แล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามช่องมินิยาย่าด้วยนะคะบ๊ายบาย